สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับผมมีข้อมูลนะมาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของการเช็ควันหยุดธนาคารปี หกแปด นะครับซึ่งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะหยุดไหมซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับรวมไปถึงในส่วนของรายละเอียดนะครับผมแต่ละเดือนที่ยังเหลืออยู่นะครับ สำหรับในเรื่องของการเช็ควันหยุดธนาคาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับวันหยุดราชการนะครับธนาคารหยุดวันไหนบ้าง วันเข้าพรรษาก็คือวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยธนาคารหยุดไหมนะครับเรามีปฏิทินที่น่าสนใจครับวันหยุดเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีวันพฤหัสนะครับก็คือวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมเขาเรียกว่าวันอาสาฬหบูชานะนะครับวันที่ สิบเอ็ด คือวันศุกร์ นะครับกรกฎาคมเขาเรียกว่าวันเข้าพรรษาอันนี้จะหยุดเฉพาะราชการนะครับแล้วก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดประจำเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับนะครับในส่วนของนะครับวันหยุดเดือนสิงหานะก็คือเดือนถัดไป ก็จะมีในส่วนของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นวันหยุดพิเศษนะครับแล้วก็มีวันอังคาร ที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับอันนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถนะก็ถือว่าเป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับหรือเรียกว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะนะครับเดือนสิงหาคมนะครับต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของวันหยุดธนาคาร เดือนตุลาคมปีหกแปดนะครับผมก็จะมีวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมปีหกแปดนะครับวันนวมินทรมหาราชนะครับแล้วก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีหกแปดเป็นวันปิยมหาราชนะครับแล้วก็วันหยุดธนาคารเดือนธันวาคมนะครับผมก็จะมีวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมวันชาติหรือว่าวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะครับวันที่ สิบ ธันวาคมปีหกแปดเป็นวันรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเป็นวันสิ้นปีอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการแจ้งนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผมที่อัปเดตในเรื่องของเกี่ยวกับวันหยุดธนาคารนะก็จะเป็นประมาณนี้ไล่เลียงจากเดือนกรกฎาคมไปนะครับแล้วก็ไปสิงหา นะครับแล้วก็ไป ตุลาแล้วก็ไปที่ธันวาคมตามลำดับนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละอัปเดตกันสั้นๆให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับวางแผนเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินนะที่เราอาจจะต้องติดต่อธนาคารอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมนะครับสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับวันหยุดนะของธนาคารนั่นเองปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เอาละนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะเรานำกลับมาอัปเดตแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ